ไม่บวมเลยค่ะ ไม่เจ็บเลย ตอนผ่าตัดรู้สึกชิลมาก
เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าผากกว้างพอสมควรเลย แล้วถ่ายรูปบางมุมเหมือนด้านข้างอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเห็นค่อนข้างชัด มันจะดูไม่ค่อยสวยเลยอยากมาลดขนาดหน้าผากลง เพื่อที่เวลาถ่ายรูปจะได้ออกมาดูดีขึ้น
ในเคสนี้เราจะตัดหน้าผากคนไข้กว้างประมาณ 7.5 เซน เราก็จะตัดลงมาให้เหลือประมาณสัก 6 เซนตามที่ผู้ป่วยต้องการ ไม่อยากให้เล็กมากก็เอาขนาดปานกลางแล้วกัน แนวแผลการผ่าตัดของเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวซิกแซกเล็กน้อย เพื่อให้เวลาเย็บเนี่ยมันล็อกกันได้ดี เทคนิคของการผ่าตัดของเราเนี่ยก็คือการ Fix and Lock ก็คือเราจะเย็บเลื่อนหนังศีรษะลงมา แล้วก็ fix กับเนื้อเยื่อบริเวณเนื้อเยื่อบุกระดูกบริเวณหน้าผากเพื่อความแข็งแรงแล้วไม่ให้มีการกลับไปเป็นใหม่ แล้วก็ได้ผลดีในการที่ผิวหนังเนื้อเยื่อบริเวณที่เราเย็บเนี่ยจะปราศจากแรงตึง พวกรากผมเส้นผมการร่วงก็อาจจะมีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยก็เป็นไปได้ อันนี้ก็พร้อมคนไข้พร้อม
พร้อมค่ะ
<laughs> ดูเครียดๆนะ วันนี้วันที่3นะฮะก็เราจะเปิดแผลและเคสคนไข้ก็สบายดีไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรและการบวมซึ่งวันที่3จะเป็นการบวมสูงสุดจริงๆแล้วพวกทำพวกนี้ก็สามารถทำงานได้เลยไม่ต้องหยุดงานอะไรนี่ก็เป็นแนวแผลผ่าตัดที่เราผ่าก็อยู่ตรงนี้เราเลื่อนลงขมับแนวขมับลงมาหน่อยนึงแนวหน้าผากลงมาประมาณเซนครึ่งตลอดแนวหลังผ่าตัด3วันก็ดูโอเคแผลก็ดูดี
ครบ7วันแล้ว เดี๋ยววันนี้มาตัดไหมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแผล ตอนนี้เปิดแผลแล้วแผลไม่ได้น่ากลัวเลย ประมาณนี้นะคะ เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย